มีหลายคนสงสัยนะครับว่าล้อขนาดเล็กกับล้อขนาดใหญ่ล้อแบบไหนนำมาฝึกง่ายกว่ากัน คลิปนี้มีคำตอบครับ เพื่อเห็นความแตกต่างกันนะครับผมจะเทียบระหว่างล้อ 14 นิ้วกับล้อ 18 นิ้วถ้าถามผมว่าล้อแบบไหนเล่นง่ายกว่ากันนำมาฝึกง่ายกว่ากันผมกล้าฟันธงได้เลยครับว่าล้อ 14 นิ้วฝึกง่ายกว่าเพราะอะไรมันมี 2 ปัจจัยครับคือ 1 เรื่องของขนาด 2 เรื่องของน้ำหนักที่เข้ามาเกี่ยวครับ เรื่องน้ำหนักนี่สำคัญที่สุดเลยครับอย่างเช่นล้อ 18 นิ้วแน่นอนครับหลายคนสงสัยว่าล้อ 18 นิ้วมันขนาดใหญ่กว่ามันต้องนิ่งกว่าสิมันจะไม่เหมือนล้อเล็กที่วอกแวกวอกแวกฉะนั้นล้อใหญ่ต้องเล่นได้ง่ายกว่าอันนั้นจริงครับแต่อย่างที่ผมบอกไปครับ เรื่องของน้ำหนักตัวนี้มีผลมากๆเพราะอะไร เพราะเวลาล้อใหญ่นะครับทางตรงนิ่งก็จริงแต่ว่าเวลาเขาล้มปุ๊บมันล้มไปเลยครับการที่เราจะดึงกลับมาเอาขาดึงกลับมานะครับมันเป็นเรื่องยากด้วยน้ำหนักที่มันมากมันก็เลยทำให้เราต้องใช้กำลังขามากมันล้มมาด้านนี้เราจะดึงกลับ ก็ยากครับเพราะว่าส่วนใหญ่มือใหม่มักไม่มีกำลังขาในการที่จะดึงกลับไปกลับมาได้ง่ายๆเมื่อเปรียบเทียบกับล้อที่มีขนาดเล็กอย่างเช่น 14 นิ้วเมื่อล้อ 14 นิ้วนะครับมีความไววอกแวกวอกแวกแต่มันมีน้ำหนักเบามันล้มไปด้านนี้เราดึงกลับมาง่ายๆเลยครับล้มไปอีกด้านก็ดึงกลับมาง่ายๆฉะนั้นล้อเล็กดึงกลับง่ายกว่าใช้แรงน้อยกว่าทำให้ฝึกได้ง่ายกว่ายกเว้น ถ้ามีล้อขนาด 18 นิ้วแต่น้ำหนักเพียง 15 กิโลอันนี้เล่นง่ายแน่นอนครับง่ายกว่าล้อเล็กด้วยแต่ปัญหาคือไม่มีใครผลิตครับก็เลยทำให้เราไม่มีตัวเลือกฉะนั้นเราต้องชั่งใจครับระหว่างล้อ 14 นิ้วกับล้อ 18 นิ้วเราจะเลือกฝึกอันไหนอย่างที่ผมบอกไปครับล้อ 14 นิ้วเล่นง่ายกว่าแต่ว่าไม่ใช่ว่าล้อ 18 นิ้วนำมาฝึกเล่นไม่ได้นะครับสำหรับคนที่มีกำลังขาดีๆนะครับสำหรับคนที่ออกกำลังกายมาเล่นกีฬาเกี่ยวกับการทรงตัวใช้แรงขามีกำลังขาที่มากนะครับเขาสามารถฝึกที่ล้อใหญ่ๆได้เลยและฝึกจนเป็นจนนำล้อนั้นไปใช้งานได้เลยเรียกว่าซื้อตัวเดียวจบไปเลยครับแบบนั้นก็ได้นะครับแต่คนส่วนใหญ่มักจะไม่ค่อยมีแรงขาตรงนั้นก็เลยทำให้เหมาะกับการฝึกที่ล้อที่มีน้ำหนักเบาง่ายกว่าครับเห็นไหมครับว่าเรื่องของน้ำหนักนี่มีผลอย่างมากๆเลยครับซึ่งช่วงแรกๆผมก็ฝึกเล่น 14D ก็คิดว่าเล่นจนคล่องแล้วครับเล่นมา 2 เดือน เล่นแบบวันเว้นวันหรือเกือบทุกวันนะครับจนคิดว่าขาเราแข็งแรงแล้วพอเราไปซื้อตัวใหญ่ขึ้นน้ำหนักมากขึ้นมาปรากฏว่ามันไม่ง่ายอย่างที่คิดครับเราคิดว่ามันจะต้องนิ่งเล่นง่ายควบคุมง่ายมันเหมือนขับรถเล็กพอไปขับรถใหญ่ๆแล้วโอ้โห รถใหญ่ๆมันนิ่งขับสบายมันไม่ใช่งั้นครับกลายเป็นมันควบคุมยากละเวลาเราจะเลี้ยวนะครับมันไปเลยกำลังขาเรายังไม่พอบางจังหวะแค่เจอทางเอียงๆนะครับล้อเอียงไปปุ๊บผมล้มไปเลยเรียกว่าปล่อยล้อล้มไปเลยเพราะว่าเรากำลังขายังไม่มากพอก็เลยต้องฝึกฝนไปเรื่อยๆครับตอนนั้นก็ต้องใช้เวลาอยู่สักระยะหนึ่งเลยในการฝึกให้เข้าให้ชินกับล้อที่มีน้ำหนักมากเห็นไหมครับว่าล้อขนาดใหญ่ไม่ได้เล่นง่ายเสมอไปแต่ก็ไม่ใช่ว่ากับทุกคนนะครับ สรุปจะล้อเล็กหรือล้อใหญ่แบบไหนเล่นง่ายกว่ากันอยู่ที่ตัวท่านเองนะครับแต่ผมแนะนำล้อเล็กดีกว่าครับล้อเล็กนะครับขนาด14นิ้ว เบาสบายมาก แค่แตะๆก็โยกไปโยกมาง่ายๆนะครับ9นิ้ว ใช้แรงอย่างมากเลยครับ ไม่ได้แกล้งนะครับหนักจริง โอ้ย โอ้ยแค่นี้ก็เหนื่อยเลยครับหอบเลย